1 บวก 1ได้2 2 บวก 2ได้4 3 บวก 3ได้6 4 บวก 4ได้8 1 บวก 1ได้2 2 บวก 2ได้4 3 บวก 3ได้6 4 บวก 4ได้8
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องนะคะ การบวกและการลบในแนวตั้งนะคะ ถ้าเด็กๆดู คลิปวิดีโอนะคะของสำนักพิมพ์สสวทนะคะ ในเรื่องการบวกและการลบนะคะ วิธีต่างๆในการหาคำตอบนะคะ จากคลิปวิดีโอนะคะ เด็กๆก็จะน่าจะ หาคำตอบและเรียนในเรื่องนี้ได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ การบวกและการลบในแนวตั้งนะคะ ก่อนอื่นเลยครูพูดถึงงานก่อน งานที่คุณครูสั่งไว้จากคลิปวิดีโอคราวที่แล้วนะคะ คลิปวิดีโอคราวที่แล้ว ให้เขียนจำนวนนับ1ถึง100นะคะ เพื่อจะดูว่านักเรียนเขียนตัวเลขถูกผิดอะไรยังไงมากแค่ไหนนะคะ แล้วก็ เขียนถึง100เลยนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้สวยมากเลยค่ะ เด็กคนนี้ส่งมาให้ครูดูนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวเลขไทยเราเขียนตัวละช่องนะคะจนครบ100เลย จะมีปัญหานะคะ มีที่เขียนเสร็จแล้ว แล้วก็ส่งมาให้คุณครูนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูเนี่ยก็จะมีแบบนี้นะคะ คือตัวเลขไทยไปเขียน เบียดกันอยู่ในช่องเดียวกัน มันจะเป็นเลขไทยไหมคะ เนี่ยแบบนี้ นะคะ เบียดอยู่ในช่องเดียวกันมันไม่เป็นเลขไทยเลยค่ะนะคะ แบบนี้ไม่เอานะคะ แบบนี้ผิดนะคะ มีผู้ปกครองก็ส่งมาให้บอกว่า น้องแก้ไม่ไหวพอเขียนเสร็จแล้วนะคะ ก็บอกแล้วไงไม่ดูวิดีโอไม่ฟังครูเลยนะคะ ครูก็เลยบอกว่าถ้าเขียนแก้ไม่ไหว ก็ไม่ต้องแก้นะคะ แต่ว่าเด็กๆก็จะฝึกแบบผิดๆไป นะคะ คุณครูยังไม่ได้เรียกเล่มนี้มาส่งเพราะเดี๋ยวเราจะใช้ต่อในเรื่องการบวกในแนวตั้งการลบในแนวตั้ง ก็เลยไม่ได้เรียกมาใช้ยังตั้งนานแล้วที่ครูสั่ง ถ้ามีเวลา นะคะ แก้หน่อย แก้ง่ายๆ ขยับนะคะ ขยับตัวเลขนะคะ เลขไทยเนี่ยเอาตัวเนี้ย ตัวข้างหลังเนี่ยขยับมาช่องหนึ่ง เช่นตัวนี้74เนี่ยตัวเนี้ยนะคะ ก็แก้เลข4มาอีกช่องหนึ่ง ลบเลข4ตัวเดียวก็ได้นะคะ แล้วก็แก้เลข4ออกมาอีกช่องหนึ่ง ไม่เบียดกัน นะคะ เลข5ออกมาเลยค่ะ อีกช่องหนึ่งแบบนี้ ตรงนี้เหลือแค่ช่องเดียวไม่เป็นไร นะคะ แล้วแก้ขยับอีกนิดนึง นะคะ แล้วเนี่ยเลข7แบบนี้ก็ไม่ถูกด้วยเนี่ย นะคะ เนี่ยเลข7แบบนี้ไม่ถูกเลยค่ะนะคะ ชีทที่ส่งครูมาเนี่ยก็มีคนที่เขียนแบบนี้ ครูก็ตัดไอ้ตรงเลข7ออกไป1คะแนนหายไปเลยเลข7ตรงนี้ แต่พอครูตรวจแล้วตัดไป1คะแนนได้9เต็ม10 แต่คุณครูปัดขึ้นให้หมดนะคะเมื่อรวมไป2หน้านะคะ มันเป็นอีกหน้าหนึ่งถูกหมดอีกหน้านี้ไม่ถูกอย่างเงี้ยนะคะครูก็ปัดขึ้นให้เป็นค่าคะแนนช่วยก็ช่วยให้คะแนนเต็มนะคะพยายามไม่หักคะแนนเด็กๆนะคะให้คะแนนเด็กๆแล้ว เพราะว่าเรารู้ว่า สถานการณ์แบบนี้เราเรียนแบบนี้นะคะเด็ก อาจจะได้มาไม่เต็มตั้งแต่อนุบาลแล้วนะคะคุณครูก็ช่วยคะแนนช่วยนะคะแต่ปรับนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะติดไปจนโตพอขึ้นไปป.2 ครูส่งไปป.2 ป.2 ก็จะว่ากลับมาว่าป.1 ฝึกมายังไงนะคะซึ่งคุณครูก็ไม่ทราบว่าอนุบาลให้หนูเขียนแบบนี้หรอ นะคะครูยังไม่ได้ไปถามครูอนุบาลเลยเลขไทยเขียนแบบนี้หรอคะเขียนช่องเดียวกันเบียดแบบนี้หรอคะ นะหนูลองกลับไปดูสมุดอนุบาลให้ครูหน่อย นะคะแล้วส่งไลน์ส่วนตัวมาให้ครูดูหน่อยนะคะ ว่า ครูอนุบาลก็ฝึกหนูแบบนี้หรอครูจะได้ไปแจ้งใหม่ว่าไม่เอานะคะมันจะเป็นการเขียนที่ผิดแล้วมันก็จะติดไปจนโตนะคะ อ่ะเรามาเริ่มเรียนเรื่องนี้กันเลยค่ะ มาเรียนเรื่องนี้กันนะคะ การบวกและการลบในแนวตั้งนะคะการบวกการลบในแนวตั้งคืออะไรก็คือการวางตัวเลขนะคะตัวละบรรทัด นะคะแต่เน้นการวางตัวเลขให้ตรงหลักนะคะแบบเนี้ย ตอนอนุบาลครูเห็นอยู่นะคะว่าคุณครูก็สอนถ้าเป็นเลข2หลักแล้ววางตัวเลข แบบนี้นะคะในแนวตั้งเขาก็จะวางเขาจะมีคำกำกับมาว่าหลัก10หลักหน่วยจะมีคำกำกับมาให้แบบนี้ นะคะ เลข1อยู่หลัก10ก็วางให้ตรงหลัก10เลข2หลักหน่วยวางให้ตรงหลักหน่วยแบบนี้นะคะ แต่ในชั้นประถมนะคะชั้นประถมเราก็วางตรงหลักแต่เราจะไม่มีคำว่า10กับคำว่าหน่วยแล้วเราโตแล้วเราไม่มีแล้วค่ะคำที่แบบนี้นะคะชั้นประถมก็จะมีตัวเลขที่แบบนี้เลย วางแบบนี้เลยแต่เราวางตรงหลักนะคะเราวางตรงหลักกันเห็นไหมคะ วางตรงหลักกันนะคะ ตัวตั้งที่เป็นหลักหน่วยแล้วก็จะวางตรงกับตัวบวกที่เป็นหลักหน่วย นะคะส่วนหลัก10แล้วก็ขยับไปอีกข้างหน้าเราไม่มีคำว่า10กับคำว่าหน่วยอยู่ข้างบนละนะคะชั้นประถมนะคะเราจะตัดออกไปนะเราโตแล้ว มาดูเลยค่ะหยิบสมุดขึ้นมาเลยนะคะงานที่เราเขียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำ1ถึง100เนี่ยเสร็จแล้ว คือตัวศูนย์จะตัวสุดท้ายใช่ไหมคะแล้วก็ขีดเส้นเลยนะคะพอขีดเส้นแล้ว มีบางคนนะคะบางคนที่คุณครูให้แก้ไขจำนวนเต็ม10ในชีทที่ผิดนะคะก็จะมีตรงนี้ก่อนนะคะจะมีตรงนี้ก่อนนะคะแก้ไขจำนวนเต็ม10คนที่ผิดนะครูแจ้งไปแล้วนะใครยังไม่ได้แก้ก็แก้นะคะเดี๋ยวเอาเล่มนี้มาส่งครูคนนั้นครูจะไม่ให้คะแนนนะคะไม่มีคะแนนนะถ้าไม่ได้แก้นะคะรู้ตัวเองนะคะ ดังนั้นครูก็แจ้งผู้ปกครองไปแล้วแหละเอาส่งรายชื่อให้ดูว่าคนที่ไม่มีชื่อ คือคนที่ ผิดเรื่องจำนวนเต็ม10นะคะแก้ให้ถูกด้วยเลขไทยตัวละช่องนะคะ พอเสร็จแล้วเราทำงานเลยเราก็เขียนวันที่เราเขียนวันไหนเราก็เขียนวันที่วันนั้นนะคะอย่างอันนี้คุณครูเขียนตัวอย่างไว้วันตามตารางน่าจะเป็นวันที่1กรกฎาคมนะคะแต่พอดีคุณครูเขียนก่อนครูก็เลยเขียนพุธที่30เราทำงานวันไหนก็เขียนวันที่วันนั้นนะคะไม่ต้องเขียนตามครูก็ได้นะคะเขียนวันที่เสร็จปุ๊บเราก็จะมีตัวเลขอาราบิก นะคะ ตัวเลขอาราบิก0ถึง9นะคะจะมีเลข6 7 8 9นี่แหละที่เราไม่มีช่องไม่ต้องเว้นช่องแล้วในสมุดเล่มใหม่นะคะอันนี้ครูใช้สมุดเล่มเก่า นะคะสมุดเล่มใหม่มันจะเป็นช่องเหลือช่องน้อยหน่อยมันก็จะติดกันเลย6 7 8 9เนี่ยนะคะอันนั้นก็จะเว้นช่องมาก่อนเลขไทยนะคะเขียนให้ตรงกับเลขอาราบิกนะคะเสร็จแล้วขีดเส้นยาวๆเลยนะคะตั้งแต่ตรงนี้เลย นะคะถึงเลยสุดเลยนะคะขีดเส้นใต้วันที่เสร็จแล้วก็ขึ้นคำสั่งนะคะคำสั่งคือจงเขียนแสดงวิธีทำโจทย์การบวกนะคะจงแล้วก็ขีดเส้นใต้คำสั่ง2เส้นนะคะในสมุดนักเรียนมันจะมีเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีฟ้าอ่อนๆอยู่นะคะขีดให้ตรงตรงนั้นแหละค่ะวางไม้บรรทัดตรงๆแล้วก็ขีดเส้นนะคะ แล้วโจทย์ข้อหนึ่งสมุดขึ้นมาแล้วเขียนโจทย์ตามครูเลยนะคะ โจทย์การบวกเราจะอยู่ในนี้ นะคะถ้าใครไม่ดูวิดีโอจะไม่ได้โจทย์แน่นอนนะคุณครูเลยกันไว้เพราะว่า งานที่ผิดน่ะเพราะไม่ดูวิดีโอนั่นเอง นะคะ ส่วนใหญ่ทักไลน์ส่วนตัวมาถามครูผู้ปกครองทักไลน์มาถามครูอันนี้ทำยังไงคะครูก็บอกดูวิดีโอสิคะดูหรือยังคะ ก็จะถามแบบนี้แล้วครูก็ส่งวิดีโอให้ไปดูนะครู อัดวิดีโอเหนื่อยตัดต่อเหนื่อยนะคะอยากให้เด็กๆได้ดู เราจะได้เห็นหน้ากันคุยกันได้บ้าง เดี๋ยวมีเวลาแต่มันก็อัดได้น้อยนะซึ่งปีที่แล้วคุณครูก็ทำนะคะ ออนไลน์เลยนะคะออนไลน์สดแต่มันก็เข้าได้แค่ครึ่งเดียวนะคะอย่างป.140 คนเนี่ยจะมีประมาณครึ่งหนึ่ง ไม่ได้เข้าไม่มีผู้ปกครองไม่อยู่แต่ตอนนั้นคุณครูสอนประมาณ1 ทุ่ม นะคะคุณครูร้อยท่านผู้ปกครองกลับบ้านก่อน แล้วครูก็ออนไลน์สดเพื่อคุยกันมันจะได้แบบมีปฏิสัมพันธ์นะคะเด็กก็ได้ตอบครูอะไรแบบเนี้ยแต่มันมีปัญหาตรงที่ว่าพอเปิด ทุกคนเข้ามาในกลุ่มแล้ว พอเปิดออนไลน์เข้ามามีบางคนเปิดไมค์ปิดไมค์ไม่เป็นเสียงก็จะตีกันคนนู้นเข้ามาก็เปิดไมค์คนนี้ก็เปิดไมค์คุณครูก็เลยปิดนะคะปิดไลน์นั่นเลยปิดการไลฟ์สดเลยนะคะเพราะว่าเสียงมันตีกันเราคุยกันไม่รู้เรื่องเดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะต่อเลยนะคะ เราก็ลอกโจทย์เรียบร้อยเลยนะคะโจทย์อ่านคืออ่านแบบนี้อ่านตามครู2บวก5เท่ากับช่องว่างเวลาอ่านโจทย์นะคะโจทย์เลขต้องอ่านให้เป็นด้วยนะคะบางคนอ่านความอ่านไม่ออกคณิตศาสตร์แปลความหมายไม่ถูกนะคะต้องอ่านให้เป็นด้วยนะคะ2บวก5เท่ากับช่องว่างนะคะยังไม่มีคำตอบเราก็จะอ่านว่าช่องว่างไม่ใช่ว่า2บวก5แล้วก็ไม่อ่านเครื่องหมายเท่ากับไม่อ่านช่องว่างแปลว่าอ่านวิชาเลขไม่ถูกนะคะ อันนี้คือโจทย์นะคะโจทย์การบวกเสร็จแล้วเราก็มาแสดงวิธีทำนะคะใช้วิธีทำแล้วก็เขียนวิธีทำแบบนี้แบบตัวอย่างที่ครูเขียนไว้ให้นะคะ นับ4ช่องก่อนนะคะ นับเว้น4ช่องนะคะเด็กไม่ต้องกากบาทตามครูนะคะนับเว้น4ช่องแล้ววางตัวเลข2ในช่องนี้ นะคะ บวก ข้างๆนะคะตรงช่องที่อีกบรรทัดนั่งล่างนะคะ5เขียนให้ตรงกับเลข2แต่เว้นบรรทัดนะคะ ไม่ใช่ไปเขียนตรงนี้นะคะใครเขียนตรงนี้ผิดนะคะต้องเว้นบรรทัดก่อนนะคะเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ตัวบวกนะคะตัวเลข5คือตัวบวกจะโดนขีดเส้นใต้1เส้น นะคะขีดเส้นใต้ใช้ไม้บรรทัดนะคะแต่ถ้ามือใครแข็งแรงถ้าเส้นมันสั้นแค่เนี้ย มือใครแข็งแรงสามารถลากตามเส้นได้ซึ่งเราฝึกมาจากอนุบาลเรื่องการลากเส้นแล้ว นะคะกล้ามเนื้อมือใครแข็งแรงก็จะลากเส้นได้ตรงโดยไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดก็ครูไม่ว่าอะไรถ้าเส้นสั้นๆแบบนี้แต่ถ้าเส้นยาวเหมือนคำสั่งแบบนี้ นะคะเส้นยาวเหมือนคำสั่งจำเป็นต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะเส้นไม่ตรงมาคุณครูให้ลบแก้ใหม่เลยนะคะ ต้องตรงนะคะ อย่างเส้นสั้นๆเนี่ยสามารถใช้มือลากได้นะคะอย่างช่องว่างเหมือนกันเอามือลากตามเส้นสีน้ำเงินเป็นกรอบมันมีช่องให้ลากอยู่แล้ว นะคะถ้าเด็กๆมือแข็งแรงลากตรงลากเลยค่ะไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดไม่ต้องเสียเวลาแต่ถ้ามือใครโยโยเยเยไม่สวยก็ใช้ไม้บรรทัดดีกว่านะคะ งานจะได้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ2บวก5ได้เท่าไหร่นะคะวิธีนับของเด็กปกติเลยเราต้องนับเลขนะคะถ้าเด็กที่เป็น LD หรือเด็กสมาธิสั้นนะคะ มันจะมีตัวนับมาช่วยนับนะคะถ้าไปเรียนที่คลินิกเรียนกับหมอที่โรงพยาบาลเด็กที่เป็นโรค LD หรือสมาธิสั้นที่ไม่สามารถนับได้นะคะ เด็กที่ไม่นับได้เขาก็จะนับด้วยตัวนับนะคะมีตัวนับมานับหรือใช้ภาพนับนะคะแต่ถ้าเป็นปกติเราก็นับนิ้วเรานี่แหละค่ะนับนิ้วเราเลยนะคะเอา5ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว5แล้ว6 7เนี่ยนับแบบนี้เลยนะคะได้คำตอบเป็น7เราก็ไขเลข7ตรงนี้ นะคะเว้น1บรรทัดแล้วก็ขีดเส้น2เส้น นะคะใต้เลข7นะคะมันมีเส้นอ่อนกับเส้นเข้มอยู่ขีดแบบนี้นี่แหละค่ะแนวตั้งนะคะยังไม่เสร็จนะคะเราจะต้องตอบก่อนนะคะเว้นอีก1บรรทัดแล้วเราก็มาตอบชิดเส้นแดง ตอบตอบ ชิดเส้นแดงแบบนี้ แล้วขีดเส้นใต้คำตอบด้วย1เส้น 2เส้น แบบนี้นะคะแล้วก็ตอบเลข7เป็นเลขไทยเว้นสัก1ช่อง นะคะ2ช่องก็ได้นะคะตอบเลข7เป็นเลขไทย แบบนี้ นะคะเลขไทยเราจำเป็นต้องเขียนเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยถ้าเราไม่เขียนแล้ว ใครจะเขียนล่ะนะคะเดี๋ยวก็จะลืมเลขไทยไป พอเสร็จแล้วปุ๊บก็ขีดเส้นนะคะ ขีดเส้นใช้ไม้บรรทัดนะคะขีดเส้นตรงนี้ไม่ต้องสุดนะคะเวลาขีดเส้นข้อเราขีดเส้น ขีดตรงเส้นสีน้ำเงินนะคะ ใช้ไม้บรรทัดนะคะเพราะเส้นยาวนี้ไม่มีใครลากได้หรอกค่ะนะคะครูยังลากไม่ได้เลยนะคะใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นตรงแบบนี้เสร็จแล้วข้อหนึ่ง นะคะแบบนี้ ข้อหนึ่งเสร็จแล้วหน้านี้ในสมุดหน้านี้จะได้ข้อหนึ่งเพียงข้อเดียวเพราะมันมีวันที่นะคะได้ข้อเดียวเสร็จข้อเดียว นะขึ้นหน้าใหม่ ข้อ2ก็จะเป็นขึ้นหน้าใหม่ นะคะขึ้นหน้าใหม่เลยอันนี้ครูตั้งโจทย์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะข้อ2โจทย์คือ3บวก3เท่ากับช่องว่าง นะคะเราก็เว้น4ช่องแล้วก็ตั้งเลข3ให้ตรงกัน บวกมาได้ผลลัพธ์เป็น6แล้วก็ทำแบบนี้ตอบ นะข้อ2ทำให้ดูแล้วนะคะข้อ3โจทย์คือ8บวก0เท่ากับช่องว่างลอกเลยลอกลงไปเลยแล้วก็ทำนะคะ แบบที่คุณครูทำข้อ1ข้อ2ให้ดูแล้ว นะคะ ถ้าใครไม่ทันก็หยุดวิดีโอแล้วก็ลอกโจทย์นะคะ ค่ะมาข้อที่ข้อ4กันนะคะข้อ4ข้อ4 10บวก0เท่ากับช่องว่าง อ่านตามสิคะ10บวก0เท่ากับช่องว่างลอกโจทย์เลยนะคะลอกเสร็จแล้วเราก็นับ4ช่องเหมือนเดิมนะคะวางเลข1ช่องหนึ่ง เลข0ช่องหนึ่ง ตัวละช่อง เมื่อเป็นเลข2หลักเราจะไม่วางเบียดกันจริงๆเลขอาราบิกมันเขียนได้ด้วยในช่องเดียวกันเห็นไหมคะแต่เวลาวางแนวตั้งเราจะวางเลขตัวละหลักนะคะช่องละหลักเราจะไม่วางช่องเดียวกันนะคะ1ช่องหนึ่ง0ช่องหนึ่ง นะคะหลัก10กับหลักหน่วยถ้าเป็นอนุบาลก็จะเขียนสน ประถมเราไม่เขียนแล้วค่ะโตแล้วเรารู้เลยเรารู้อยู่แล้วเราเรียนเรื่องหลักและค่าประจำหลักแล้วเรารู้อยู่แล้วว่า1อยู่หลัก10 0อยู่นี้อยู่หลักหน่วยเราก็วางตัวละช่องไปเลยนะคะเราไม่ต้องเขียนสน เหมือนอนุบาลละเราอยู่ชั้นประถมละ นะคะเราวางตัวละช่อง0อีกตัวหนึ่งตัวนี้อยู่หลักหน่วยเรามาวางให้ตรงกันนะคะแบบนี้นะคะเมื่อมี2หลักกับ1หลักนะคะ0บวก0ได้0 1บวกกับอะไร1บวกกับ0เพราะว่าถ้าเมื่อไม่มีก็คือเป็น0นั่นเองนะคะเราเวลาเราอ่านนะ1บวก0บวก0ได้0 1บวก0ได้1เราก็จะใส่คำตอบเป็น10เราก็จะใส่ไป แบบนี้ นะคะแล้วเราก็ตอบตอบ ตอบนะคะ เลข10 ขีดเส้นใต้ตัวอบตอบด้วยนะคะ แล้วก็ตอบเลขไทย เลข10ไทยตัวละช่อง1ช่อง1 0ช่อง1ไม่ใช่ไปเบียดกันนะคะเลขไทยตัวละช่องเสมอนะคะ แต่ไปเบียดกันไม่ใช่เลขไทยค่ะนะคะ ข้อ5ค่ะโจทย์ข้อ5 7บวก3เท่ากับช่องว่าง ลอกโจทย์ไปเลยใครไม่ทันก็หยุดวิดีโอนะคะ แล้วก็ทำเองเลยนะคะ ครูทำตัวอย่างไว้ให้ดูแล้วล่ะ นะคะ เห็นไหมคะพอบวกได้10ก็แยกตัวละช่องตัวละหลักนะคะอย่าไปแย่งกันอยู่ในช่องเดียวกันนะคะ หน้าต่อไปข้อ6 8บวก3เท่ากับช่องว่าง ลอกโจทย์เลยค่ะ ข้อ7 6บวก9เท่ากับช่องว่าง ลอกโจทย์เลยนะคะแล้วก็ทำแบบที่คุณครูสอนตัวอย่างให้ดูนะคะ ข้อ8 11บวก6เท่ากับช่องว่างครูก็ตั้งเลขให้ดูด้วย นะคะ บางข้อก็ไม่ตั้งให้ลองทำเองนะคะ ข้อ9 12บวก3เท่ากับช่องว่าง ลอกโจทย์เลย ข้อ10ข้อสุดท้ายแล้วโจทย์การบวก13บวก7เท่ากับช่องว่าง ทำให้เสร็จเลยนะคะ10ข้อเสร็จแล้วเขียนชื่อตัวเองเด็กชายอะไรนามสกุลอะไร เขียนชื่อครูครูกชพรรณ pasuda เสร็จแล้วขีดเส้นก่อนนะคะขีดเส้นแล้วค่อยเขียนชื่อนะคะเขียนแล้วก็เว้นบรรทัดหนึ่งแล้วก็เขียนชื่อเลยนะคะแบบนี้เสร็จงานและ1งาน คือเรื่อง การบวกนะคะต่อไปเป็นการลบ อีกวันหนึ่งก็ได้ค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะเขียนวันที่เลยทำงานวันไหนก็เขียนที่วันที่วันนั้นนะคะ ทำวันไหนก็เขียนวันนั้นคุณครูเขียนวันพฤหัส คุณครูก็เขียนไว้นะคะแบบนี้ นะคะแล้วก็เขียนตัวเลขอาราบิกให้เสร็จนะคะถึง9ไทยก็ถึง9แล้วก็ขีดเส้น จงเขียนแสดงวิธีทำโจทย์การลบ เมื่อกี้โจทย์การบวก10ข้อ เอาโจทย์การลบอีก10ข้อนะคะ อย่างเช่นนะคะโจทย์การลบข้อ1โจทย์ตามครูไป ข้อ1 8ลบ3เท่ากับ ช่องว่าง ลากช่องว่างให้ตรงนะคะมือใครแข็งแรงก็จะลากได้ ลอกเลยนะคะวิธีทำ วิธี ทำนะคะถ้าใครมีไม่ดูวิดีโอก็จะมาหาโจทย์ไม่เจอนะคะว่าโจทย์อยู่ไหน ขีดเส้น ขีดเส้น นะคะ วิธีทำเสร็จแล้วเอาเลขมาตั้งเลยค่ะเว้น4ช่องเหมือนเดิมนะคะ1 2 3 4กันนับไป8ขอโทษค่ะ8ลบ3ขีดเส้นใต้เลข3ด้วย8ลบ3เหลือเท่าไหร่ มันจะใช้วิธีหักออกก็ได้หรือใช้นับต่อก็ได้แต่ส่วนใหญ่คุณครูจะสอนให้นับต่อนะคะนับต่อจาก3ไปหา8นะคะกำมือไว้เวลานับต่อนะคะใช้วิธีนับต่อ3แล้ว4 5 6 7 8คำตอบคือเท่าไหร่คะ5เราใช้แบบนี้หรือจะชูขึ้นมา8หักออกไป3เหลือ5อย่างนี้ก็ได้นะคะใช้หักออกหรือนับต่อก็ได้นะคะ หรือมันจะมีวิธีอีกทางที่คลิปวิดีโอของสสวทสอนนะคะ จะนับลบด้วยภาพนะคะลบด้วยเส้นจำนวนนะคะในหนังสือเรียนก็มีนะคะหรือจะเอาแบบไหนก็ได้นะคะแต่เด็กปกตินะคะส่วนใหญ่ก็ใช้มือนับนี่แหละนะคะเราเป็นเด็กเล็กเรานับนิ้วไปก่อนพอเรานับคล่องๆแล้วเดี๋ยวสมองมันจำได้เรามองเห็นตัวเลขเราจะตอบได้เลยว่าเหลือเท่าไหร่นะคะเพราะสมองมันเกิดการจดจำแล้วแหละการฝึกหัดของเรานะคะแล้วมันก็จะจำได้ตอนเล็กๆเรานับไปก่อนไม่ใช่นั่งครูถาม8ลบ3เหลือเท่าไหร่คะนั่งเหม่อลอย มองบน เมื่อไหร่จะได้คำตอบอ่ะต้องนับนะคะไม่ใช่นั่งเหม่อลอยนะคะเหลือ5เราก็เขียน5ลงไปให้ตรงนะคะ5แล้วก็ขีดเส้นใต้ตัวเลข5ด้วย2เส้นนะคะแล้วก็ตอบตอบ5ไทยเอาไปเขียน5ไทยตัวเต็มช่อง ขีดเส้นตอบตอบด้วยนะคะ ไว้ครูขีดไม่ตรงนะคะ ไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดนะคะแล้วก็ขีดเส้น ก็เสร็จข้อ1นะคะนี่ก็เสร็จข้อ1นะคะ เราก็ไปข้อ2ข้อ2นะคะข้อ2ขอดูโจทย์แป๊บหนึ่ง ข้อ2 16ลบ7เท่ากับ ตัวละช่องนะคะ16ช่องหนึ่งลบช่องหนึ่ง7ช่องหนึ่งเท่ากับช่องหนึ่งช่องว่างช่องหนึ่ง ตัวละช่อง ลากให้ตรงนะคะมือแข็งแรงจะลากตรงอยู่แล้วถ้าใครมือไม่แข็งแรงลากไม่ตรงเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะจะได้สวยงาม วิธีทำ ขีดเส้นใต้วิธีทำด้วยนะคะแล้วก็เว้น4ช่องมานับใส่เลข1ช่องหนึ่งใส่เลข6ช่องหนึ่งแบบนี้ตัวละช่องนะคะ ลบ7เอาเลข7วางให้ตรงเลข6นะคะขีดเส้นให้ตรง นะคะ 16ลบ7เหลือเท่าไหร่ใช้การนับต่อจากเลขตัวเลขที่น้อยไปหาตัวเลขที่มากนะคะครูบอกแล้วว่าเราใช้วิธีนับต่อนะคะกำมือค่ะนับ7ไปหา16 7แล้ว8 9 10 11 12 13 14 15 16ได้คำตอบเท่าไหร่คะ9เราก็จะเอาเขียนเลข9ลงไป เมื่อเราใช้วิธีนับต่อแล้วเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับหลัก10นะคะเพราะว่าเรานับไปถึงหลัก10แล้วนั่นเองนะคะแล้วก็ขีดเส้นใต้9 2เส้น ทำไมเป็นเบี้ยว นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็ตอบนะคะ ตอ บตอบนะคะขีดเส้นใต้บตอบด้วยนะคะ9แบบนี้ก็เสร็จข้อ2แล้วก็ขีดเส้นข้อ2นะคะ แล้วก็ข้อ3นะคะ ข้อ3มีโจทย์ในหนังสือละ นะคะครูไม่คิดโจทย์ให้ละในหนังสือเล่ม1คณิตศาสตร์เล่ม1นะคะหน้า222นะคะข้อนี้เราจะเอาเป็นข้อ3นะคะข้อ4ข้อ5ข้อ6ใครฟังไม่ทันก็หยุดวิดีโอนะคะ หน้าต่อไป223นะคะในหนังสือเล่ม1นะคะ ข้อนี้ก็จะเป็นข้อ7ข้อ8ข้อ9ข้อ10นะคะก็จะได้โจทย์การบวกอีก10ข้อ เสร็จแล้วก็ขีดเส้นใต้เขียนชื่อตัวเองเขียนชื่อคุณครูก็แปลว่าเสร็จงาน ทำได้ไหมคะ น่าจะทำได้เนาะ ทำไม่ได้โทรหาส่วนตัวได้เลยนะคะทักหาส่วนตัวได้เลยนะคะ ถ้า ออนไซต์ได้เมื่อไหร่นะคะเราก็มาเรียนครูก็จะสอนย้ำนะคะย้ำให้เด็กๆเข้าใจมากขึ้นนะคะเพราะเราต้องไปเรียนใช้เรียนในชั้นต่อๆไป นะคะ ตอนนี้ถือว่าเปิดเขาเรียกว่าเปิดเทอมแล้วค่ะเพราะว่ากระทรวงสั่งเปิด14มิถุนายนก็คือการเปิดเทอมนะคะคุณครูก็เช็คชื่อนะคะเช็คเวลาเรียนให้เด็กๆเลยนะคะถือว่าเด็กมาเรียนทุกคนนะคะ ก็เพราะว่าเห็นจากการส่งงานก็แสดงว่าเรียนทุกคนแหละค่ะนะคะก็เช็คชื่อให้เวลาเรียนไปเลยแต่ว่ามันมาแบบ onsite ไม่ได้ซึ่งนักเรียนก็ดูข่าวเห็นไหมคะบางโรงเรียนต่างจังหวัดที่ไปเรียน onsite ก็เริ่มมีการปิดอีกนะคะเพราะว่ามีการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นก็ปิดโรงเรียนกันอีกนะคะตอนนี้เราก็เรียนแบบนี้ไปก่อนจนกว่า จะปลอดภัยเราถึงจะได้มาเรียน onsite นะคะขอให้เด็กๆตั้งใจทำแล้วก็เดี๋ยวมาส่งงานครูเนี่ยเวลาเขาให้ยาวเลยสิ้นสุดในวันที่8กรกฎาคมส่งวันที่9นะคะวันที่9ถึงจะนำสมุดนี้มาส่งได้แล้วนะคะใครไม่เสร็จคัด1ถึง100ไม่เสร็จตอนนั้นก็ถ้าไม่ทำมันก็จะเป็นดินพอกหางหมูนะคะงานก็ไม่เสร็จสักทีก็สะสมงานก็จะสั่งมาเรื่อยๆ นะคะเด็กๆทยอยทำไปนะคะสู้ๆค่ะคุณครูเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วขอบพระคุณ ท่านผู้ปกครองมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยเป็นคุณครูนะคะ เหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าสอนลูกๆอ่ะนะคะ หลายๆท่านนะคะ โทรหาคุณครูนะคะ สอนลูกๆไม่ค่อยได้เลยอะไรเงี้ยนะคะ ตอนนั้นก็ ฝากรบกวนท่านผู้ปกครองนะคะ สู้ๆหน่อยนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
1บวก1ได้2 2บวก2ได้4 3บวก3ได้6 4บวก4ได้8 1บวก1ได้2 2บวก2ได้4 3บวก3ได้6 4บวก4ได้8